สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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  วันนี้ไม่ได้มาทำงานครับเพราะว่าฝนตกมา2วันแล้วครับแล้วพอดีเมื่อวานคุณหมอนัดก็เลยไม่ได้เข้าสวน วันนี้ก็แวะเข้ามาดูความเรียบร้อย เหนื่อยวิ่งเข้ามา <laughs> มีเวลาจำกัดมาดูตรวจดูสภาพหลังจากที่เราฉีดกลูโฟซิเนตแอมโมเนียไป นะครับก็โดยรวมเดี๋ยวจะฉายภาพให้ดูโดยรวมส่วนใหญ่ก็ ถ้าเป็นผักบุ้งก็ถือว่าโอเคนะครับก็ตอบสนองกับยาคือวันนั้นเนี่ยเราฉีดยาเสร็จน่าจะประมาณสักบ่ายสอง พอหลังจากนั้นอีก 2-3 ชั่วโมงประมาณ 4-5 โมงเย็นก็มีฝนพรำๆมาแล้วก็ตกทั้งคืนเลย นะครับซึ่งเราก็มองว่าการแทรกซึมของยาเนี่ยน่าจะยังไม่ดีเท่าไหร่แต่เผอิญว่ายาที่เราใส่มันก็จะโอเวอร์โดสนิดๆนะฮะ80 ซีซีต่อ5ลิตร5 4 20 8 4 32 8 2 6 3 4 32ประมาณ300กว่าซีซีต่อน้ำ20ลิตรก็ถือว่าก็โอเคเข้มนิดนึงนะครับก็โดยรวมนะครับก็ถือว่า สามารถสกัดกั้น วัชพืชใต้โคนต้นได้นะครับคือเราไม่ได้ต้องการที่จะล้างแบบซากสิ้นซากสูญพันธุ์อะไรเลยเพียงแต่เราอยากจะหยุดการรบกวนของเขาเท่านั้นเองอยากจะหยุดการเจริญเติบโตของโคโลนีของตัวผักบุ้งเนื่องจากว่าผักบุ้งเนี่ยเขาจะมีการสร้างสาขาขยายตัวไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วเราก็มองว่าเขาก็ไปรบกวนรากผิวดินพอสมควร เราก็เลยจัดการซะนะครับแล้วในขณะเดียวกันวันก่อนเราก็เพิ่งราดชาเขียวก็โอเลี้ยงไปนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีแล้วก็เผอิญว่ามี วันนี้เมื่อเช้ามีคุยกับคุณฮิวบริษัทโอไมก้าคุณฮิวก็เลยแนะนำว่าจะเอาไดเมโทมอฟมาให้ผสมกับ ไพลาโคสโตบินซึ่งเราก็มองว่าก็ลองดูนะครับเพราะอีกไม่กี่วันเราก็จะถึงคิวที่อาจจะต้องฉีดยาเชื้อราประกบนิดนึงเนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างขมุกขมัวแล้วก็เราก็มองว่าใบอ่อนของทุเรียนของเราที่แตกออกมาเนี่ยก็มีแมลงรบกวนบ้างเราก็เลยคิดว่าภายใน3วัน5วันถ้าฟ้าเปิดนิดนึงเราอาจจะต้องมีการฉีดยา นะครับ เนื่องจากว่า แมลงเนี่ยพอถ้าเรารักษาใบอ่อนไม่ได้เนี่ยนะครับมันทำให้เราเสียเวลานะครับเนื่องจากว่าถ้าเรารักษาใบอ่อนได้ดีแล้วก็ไม่มีแมลงรบกวนหรือมีน้อยเนี่ย เราสามารถที่จะ ทำให้เขาเนี่ยเป็นใบที่สมบูรณ์เพื่อที่จะเป็นชุดใบที่2ที่มันสร้างประโยชน์ในช่วงที่เราจะไว้ดอก ของ ฤดูกาลนี้สิ้นปีนี้นะครับ อันนึงที่เราเจอก็คือว่า เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเราก็มีเข้าไปดูในเพจต่างๆ ก็จะมีหัวข้อหนึ่งที่มีการถกเถียงกัน นะครับว่า 933 833 633 อะไรอย่างเงี้ย ควรจะใช้สูตรไหนดีอะไรอย่างไรเผอิญว่าเราก็มองเหมือนกับที่เคยบอกไป EP ก่อนว่าถ้าเราไม่ทราบเงื่อนไขเขามาเลยนะครับว่านาที่สวนเขาเนี่ยดินเป็นยังไงเป็นดินนาเป็นดินดีหรือว่าเป็นดินที่มันธาตุอาหารน้อยการระบายน้ำดีอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่สามารถตอบได้เลยนะครับว่าปุ๋ยแต่ละสูตรเนี่ยเขาใช้อย่างไรอย่างของผมเนี่ย ถ้าเทียบกับทางเขตตะวันออกอาจจะบอกว่า 2577 เลยโอ้โหงามดีสะพรั่งในขณะที่ของเราไม่ได้อินทรีย์วัตถุ OM Organic Matter ของเรายังน้อยเราอาจจะต้องปีนี้อาจจะต้องหันมาเน้นพึ่งอินทรีย์โดยอินทรีย์ที่มากับปุ๋ยอินทรีย์ที่มาจากเป็นอินทรีย์โดยตรงหรือว่าอินทรีย์ที่เราทำเองเช่นเอาซากพืชซากเศษซากวัชพืชต่างๆมากองให้เขาย่อยสลายนะครับเราก็อาจจะมองว่าเราใช้แบบนี้ก็น่าจะโอเคนะครับแล้วก็ หลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามในเพจของเราในช่องของเราเนี่ย บางทีงงไงว่าเอ๊ะตกลง คุณปากระพงเอาไงกันแน่ตกลงว่าฉันควรจะทำอินทรีย์หรือฉันจะควรจะทำเคมีเพราะบางช็อตเนี่ยคุณประพงก็เคมีซะเหลือเกินเราก็จะบอกอย่างนี้เมื่อวานนี้ได้นั่งคุยกับน้องๆนะครับก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เวลาเราจะทำอินทรีย์เหมือนที่ผมเคยบอกครับว่าอินทรีย์เนี่ยถือว่าเป็นขั้นสุดของเกษตร การที่หลายๆคนบอกว่าอยากทำเคมีหรืออยากทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยบางทีเราต้องดูพืชอย่างของผมเนี่ย พืชที่อยู่ในแปลงของเราในสวนของเราก็คือทุเรียนของเราเนี่ยผมมองด้วยตาเปล่าด้วยเราประเมินด้วยความรู้ที่เรามีเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า เขายังไม่สมบูรณ์พอที่จะใช้ระบบอินทรีย์ 100% นะครับ คือตราบใดก็แล้วแต่ที่ต้นทุเรียนถ้าสมบูรณ์ดูแลทุกอย่างเนียบหมดสภาพแวดล้อมดีหมดรากดีระบบรากดีระบบใบดี เมื่อนั้นล่ะครับ ไตรโคเดอร์มาจะอยู่เต็มสวนผมเลยแต่วันนี้ยังไม่ได้เพราะว่าโรคระบาดมันยังรุนแรงอยู่นะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยเราขอให้ออกจากโรงพยาบาลก่อนตอนนี้คือต้องบอกว่ามันเหมือนกับบางต้นเนี่ยเราอาจจะยังต้องปฐมพยาบาลเขาอยู่เนื่องจากว่า ต้องรอให้สภาพเขาแข็งแรงพอที่จะมีภูมิต้านทานในตัวเองในระดับหนึ่งเพราะผมก็จะเปรียบเสมือนว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันก็คือยาหม้อ ถ้าคุณกินยาหม้อเพื่อบำรุงกำลังโดยที่ร่างกายเราแข็งแรงอยู่แล้วแล้วเราก็กินเพื่อเสริมให้เราแข็งแรงเข้มแข็งมีภูมิคุ้มกันตัวเองอันนั้นนะโอเคแต่ถ้าเมื่อไรเราเอาไปรักษาโรคเนี่ยมันไม่ทันกินหรอกครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะต้องพึ่งเคมีก่อน เพราะฉะนั้นหลายๆคนงงไงบางทีผมใช้ยา โอเลี้ยงกับยาเขียวราด ราดดิน เอ๊ะ แล้วจุลินทรีย์ธรรมชาติไม่ตายหมดเหรอตายนะครับ จุลินทรีย์ธรรมชาติตายนะครับ แต่เราก็เลือกแล้วที่เราจะรักษาต้นก่อน จนกว่าเขาจะสมบูรณ์ แล้วหลังจากที่เขาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเมื่อนั้นเราค่อยมาดูแลสภาพแวดล้อมให้เขาไม่สายหรอกครับ เพราะอายุเขาเพิ่งบางต้น 2 ปี 3 ปี 5 ปี 6 ปีไม่เกินนี้ เขายังอยู่กับเราอีกทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อไรเขาสมบูรณ์เมื่อนั้นเขาจะได้สภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ <laughs> อยู่กับป้าต้องอดทนนะโอเค ก็ขอให้ทุกท่านจงรักษาสุขภาพพร้อมที่จะปะทะกับงานหนัก แล้วก็ทำเกษตรให้สนุกและมีความสุขวันนี้ไม่ได้มาในชุดยูนิฟอร์ม เพราะว่าไม่ได้มาทำสวนวันนี้แวะมาเยี่ยมลูกๆนะครับ อย่าลืมกดใช้กดแลอุ้ยกดแลกดใช้อุ้ยกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดกระดิ่งกด ให้กำลังใจกับเพจน้องใหม่นะครับเกษตรเป็นเรื่องสนุกขอให้ทุกท่านจงมีความสุขและทำเกษตรอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ